โดยจังหวัดร้อยเอ็ดมีพื้นที่ประมาณ 5,187,156 ไร่ เป็นพื้นที่ในเขตชลประทาน693 ตำบล 2,446 พื้นไร่ ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลัง อ้อย ร้อยเอ็ดมีแหล่งกักเก็บน้ำในพื้นที่จำนวนแก่ ลุ่มน้ำชี ไหลผ่านบริเวณตอนกลางและ สำหรับปัญหาการบริหารจัดการเหตุก็เนื่องมาจากลำน้ำคดเคี้ยว เมื่อเกิดฝนทางน้ำตามธรรมชาติ เป็นเหตุให้ไม่สามารถระบายปริมาณน้ำต้นทุนที่กักเก็บยังไม่เพียงพอต่อลาด ไม่มีแหล่งติดกับ แม้ว่าจะมีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อแนะนำ หัวหน้าส่วนราชการในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำในวันนี้ประกอบด้วยดอนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ น้ำภาค 4ท่านที่ ในวันนี้นะครับ ก็มีผู้แทนของสถานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุวรรณภูมิ แล้วก็ผู้แทนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ของทุกอำเภออำเภอละหนึ่งผมขอกราบเรียนเชิญท่านศักดาคงเพชร ที่ปรึกษาทางการบริหารจัดการลุ่มน้ำทั้งระบบ สภาผู้แทนราษฎร
ประชุมในการวางยุทธศาสตร์เพื่อแก้ไขปัญหา น้ำแล้งน้ำท่วม เนื่องจากสภาผู้แทนราษฎรนั้นนะเป็นหนึ่งในสาม ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารลงมติให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อไปศึกษา ซึ่งภาคอีสานนั้นนะครับ เดินทาง อนุผม กรกลางนะ และก็นายหมวดตรีหญิงปริศนาศรีเจริญนะทางเจ้าหน้าที่ของสภาก็มาด้วย4 ท่านนะ สภาผู้แทนที่มีญัตติด่วนเข้ามากที่สุดก็คือชุด ของเลยชีมูลนั้น ก็คงจะพูดให้ท่านฟังแบบ ย่อๆนิดหนึ่งแต่ในรายละเอียดเนี่ยก็จะมีทางอย่างไรพื้นที่ตรงไหนจะบริหารจัดการอย่างไร โดยการผันน้ำเข้าสู่ แม่น้ำเลยลำน้ำเลยฮะ เพราะว่าในภาคอีสานนั้นนะ